ให้ศาสนาพระพุทธเจ้าเข้ามาเฉียดหัวใจบ้างนะอย่าให้มีแต่อยู่ตามตู้ตามหีบตามคัมภีร์ใบลาน ตามห้องพระแต่เราไม่สนใจกับห้องพระไม่สนใจกับคัมภีร์ใบลานที่จะนำมาปฏิบัติก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ให้นำธรรมที่นั่นแหละเข้ามาปฏิบัติดัดกายวาจาใจของตน ไม่มีใครมีเมตตาสงสารมากยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าตามที่ท่านแสดงไว้ว่ามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพานิยัง พระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรง เมตตามหากรุณาธิคุณ แก่โลกมากมายและเป็นผู้ทำประโยชน์แก่โลกไม่มีใครเสมอเหมือนนี่แหละท่านสอนโลกด้วยความเมตตาเราฟังท่านด้วยวิธีใดนี่วิธีที่เกียจขี้คร้านท้อแท้อ่อนแอเหลวไหลหรือเห็นว่าธรรมท่านไม่มีสาระประโยชน์ยิ่งกว่ากิเลสที่เป็นตัวภัยนั่นเหรอให้ไปถามตัวเอง ถ้าถามตัวเองแล้วเราจะมีข้อคิด แก้ไขดัดแปลงตัวเองแล้วจะเป็นคนดีขึ้นเป็นลำดับลำดานะ